ป่นเห็ดจ้าพี่น้อง ป่นเห็ดแซ่บๆล้างขวดทำลายหลักฐานเด้อพี่น้อง ปลาร้านางฟ้า <laughs> ล้างขวดเลยพี่น้องจ๋าล้างขวดใส่เลยจ้าแซ่บคักพี่น้องจ๋า กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กับเอนะจ๊ะเนาะเป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละจ้าเอพามาป่นเห็ดมื้อนี้ มาเบิ่งกันเลยจ้ามีเอ่อเอใส่หยังแน่เนาะใส่พริกหอมเอ่อกระเทียมแล้วก็เห็ดคาโยแฮนเนาะจ้ะเนาะที่เอ่อพี่ตอดเพิ่นให้มาเอก็มาตำเดี๋ยวสิไปแบ่งหมู่เนาะจ้ะเนาะว่าไผสิได้แน่เนาะเอบ่รู้แต่ว่าเบิ่งก่อนว่ามันสิได้หลายได้น้อยปานใดเนาะเฮ็ดไปสองถุงเนาะจ้ะที่พี่ตอดให้มามาเบิ่งกันเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ยคนซังก็มีคนฮักก็หลาย บ่ขอยุ่งเกี่ยวกับไผเด้อช่วงนี้เด้อ ตัวไผตัวมันไปก่อน กินบักพริกต้านโควิดพี่น้อง พริกหวานจ้าบุ้ย <laughs> พริกเผ็ดพริกเผ็ด สิป่นเห็ดซั้นเด้มันสิได้บ่มื้อนี้ ซามพ่อใหญ่บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะฟ้าว คั่วพริกคั่วเกลือพี่น้องพ่อใหญ่บ่อยู่ พ่อใหญ่ไปกินกาแฟบ้านน้องสาว นี่แหล้วบักพริกหลายๆจั่งซี้ล่ะ มักคักถูกใจขาโจ๋ เห็ดก็พร้อมแล้วจ้าเห็ดก็พร้อมแล้ว เห็ดพร้อมแล้วเห็ดคาโยแฮน หรือเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งฝรั่งเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาหอมหัวหอมแป๊บหนึ่ง พริกใหญ่ต้องคัดออกเพราะว่าสุกบ่ทันพริกน้อย <laughs> มาเอามาคั่วใหม่กับเอ่อหอมเนาะจ้ะ ใส่หอมอันนี้ล่ะเอบ่มีหอมแดงบ้านเราเอก็สิใส่หอมใหญ่นี่ล่ะ เดี๋ยวดาดกระทะหอมๆแล้วก็เอาลงโขลกเลยจ้ะ มันบัดนี้เราก็สิโขลกพริกน้อยรอกับกระเทียมเนาะ โขลกหยาบๆพี่น้อง โขลกหยาบๆรอเลยจ้ะโอ๊ยน้ำตาแตกอันซอยหอม <laughs> บ่ถือกันจักเที่ยดอกกับหอม แต่มักคนมักกินน่ะนะนั่น มื้อนี้ป่นเห็ดเด้อพี่น้อง ป่นเห็ดซุปเห็ดเนาะจ้ะ อันนี้พริกที่โขลกแล้วนะจ๊ะ เอก็สิแบ่งออกก่อน แบ่งออกจากครกก่อนนะจ๊ะ ครกก็สิตำเอาเอ่อค่อยๆเอาเอ่อค่อยๆเอาเห็ดลงไปทีละสองทัพพีก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันหลายเนาะ แล้วก็ตำบักพริกนี่ตักออกไว้ก่อนจ้ะ มันสิบ่หยาบเนาะ มันสิแบบว่า มันสิตำละเอียดโพดนะ เอ้ยบ่ มันสิบ่แซ่บ มันแบบว่า ถ้าถ้าเห็ดเฮาบ่ มันต้องตำเห็ดหยาบๆนะ คันเอาเอาพริกไว้ในครกคือเก่า เห็ดเฮาสิบ่ถูกตำแหม เห็ดมันสิเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะ มันสิบ่แซ่บ มันสิบ่เข้าน้ำเข้ารสชาติเนาะ ตำหยาบๆพี่น้องบ่ต้องตำละเอียดก็ได้ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวก็เอาเห็ดลงอีก ตำไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตำส่ำที่เราพอใจนั่นล่ะว่าเราต้องการประมาณเท่าใด แต่ว่าถ้าถามเอนั่น เอสิตำละเอียดจักหน่อย เพราะว่า อั่น เนื้อเห็ดมันมันถ้าเนี่ย มันเป็นตอนจั่งซี้ ถ้าเราบ่ถ้าเราตำผสมไปกับอันนี้หลาย บักพริกหลายน่ะ เห็ดมันสิบ่ถูกตำแหม มันสิบ่ได้รสชาตินะ มันสิเป็นก้อนใหญ่โพด เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาเฮ็ดให้เบิ่ง ประมาณนี้เนาะ แล้วก็โขลกเนาะจ้ะ ตอนหลังเราจั่งค่อยเอาพริกที่เราตำไว้แล้วเนี่ย ลงครกผสมแหม แล้วค่อยปรุงรสทีหลังเด้อพี่น้อง น้ำปลาผงชูรส น้ำปลาแดกจั่งซี้อย่าเพิ่งใส่เนาะ ตอนตำน่ะ มันสิเฮ็ดให้มันแฉะแล้วเราตำยาก ขออนุญาตตำแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถือกล้องนำมันละบ่ถนัด ก็ยังโขลกอยู่พี่น้องจ้า โขลกเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งเนาะจ้ะตอนเอ่อหยาบๆแล้วเนาะ โขลกเสร็จแล้วเนาะ เอสิเอาประมาณเท่าใดเนาะ เดี๋ยวเอพามาเบิ่งเนาะ เห็นบ่ มันก็สิเป็นตอนแหน่ แต่ว่ามันก็บ่เป็นตอนอันนั้นหลายนะ อันนี้คือเห็ดอย่างเดียวพี่น้อง เห็ดอย่างเดียวบักพริกบ่ทันได้เอาลงจ้ะ บัดนี้เอสิมาตำใส่กันเนาะบัดนี้เนาะ เพราะว่าเราโขลกพริกไว้แล้วนะ บัดนี้เห็ดเราโอเคแล้วเราก็สิเอาพริกลงเนาะพี่น้องจ้ะ ใส่ปุ๋ยนำพี่น้อง ใส่เครื่องซ้อน เครื่องซ้อนอันนี้นะบ่ใส่หมดเห็นบ่ ใส่ปุ๋ยนำ โขลกหยาบๆให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนปลาร้าที่ใช้ก็ปลาร้านางฟ้าเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไปเลย เอ่อ ส่วนไผมักเปรี้ยวก็ไปบีบบักนาว บักนาวใส่เอาทีหลังเนาะจ้ะเนาะ ไปบีบบักนาวใส่เอาทีหลัง โขลกก่อนจักคราวเด้อ งานดีมากพี่น้องเห็นบ่ แซ่บพร้อมจ้า รสชาตินี่บ่ต้องห่วง มีคนคอนเฟิร์มนี่บ่ต่ำกว่าสิบคน คนที่เคยซิมเคยกินน่ะเนาะ ก็สิ ก็สิเพื่อนแถวๆนี้ล่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการปั่นพูดเนาะจ้ะเนาะ เอกะขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ๊ะเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจตั้ง สองพัน ซับนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า